เตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาและกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือหน่อยครับ
ใช่ค่ะ เรื่องของภาวะน้ำทะเลหนุนสูงนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สอง ธันวาคมเลยนะคะ ก็นับไปว่ากี่วันนะ
ครับ
จะมีช่วงเวลาที่น้ำจะขึ้นสูงของแต่ละวันด้วยนะคะ ประมาณเวลา หกนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาเป็นช่วงที่น้ำทะเลจะหนุนสูง บริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือกรุงเทพนะคะ ระดับน้ำจะมีความสูงประมาณเมตรเจ็ดสิบถึงสองเมตรค่ะ
อืม
จากระดับน้ำทะเลปานกลางด้วยนะคะ บริเวณป้อมพระจุลจอมเกล้าระดับน้ำจะมีความสูงประมาณเมตรเจ็ดสิบถึงสองเมตรยี่สิบคือสูงขึ้นไปอีกนะ
ครับ
จากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่นอกแนวเขื่อนริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะ หากพบปัญหาน้ำท่วมขังก็สามารถแจ้งไปได้ที่สายด่วนของกทม หนึ่งห้าห้าห้า ค่ะ หรือจะเข้าไปแอดไลน์ ทัฟฟี่ฟองดูก็ได้ หรือศูนย์ประสานงานน้ำท่วมของกทมที่เป็น คิว อาร์ Code อยู่ด้านล่างก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ได้เลยนะคะ
อืมได้